เขาจะทำเป็น
เป็นแลนด์มาร์คฝั่งนั้นใช่ก็คือฝั่งนู้นเป็นที่ของ
ตรงนี้สสบุญเลิศก็จะพูดในประเด็นว่า จะใช้สะพานตรงนี้นะครับ ซึ่งตรงนี้ก็ที่ไม่เปิดไฟเพราะว่า จะเป็นสถานที่ที่ยังไม่พร้อมที่จะ ใช้งานนั่นเอง ตรงนี้ก็จะเป็นสะพานข้าม ไปยังอีกฝั่งหนึ่ง ซึ่งก็ เป็นแลนด์มาร์คในการท่องเที่ยวที่พระสมุทรเจดีย์นั่นเองนะครับ ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นการบอกงาน ให้รับทราบนะครับ
ก็เดินข้ามไปได้อยู่
โดยสสบุญเลิศแสงพันธ์ โอเคเนาะเดี๋ยวเราก็ตามนิดนึง ตรงนี้ก็จะเห็นว่า ทำไมไม่มีไฟเลย เพราะว่าตรงสถานที่ตรงนี้ก็คือเป็นสถานที่ที่ จะยังไม่ได้ดำเนินการ ที่จะทำให้สำเร็จในการใช้งานนั่นเองนะครับ เราเข้ามาก็โอเคเนาะเราเห็นว่ามีการล้อมผ้า ก็ถือว่าเป็นสถานที่ในการ ปรับปรุง
Universal Design มันแบบ Universal Design
ก็เป็นบันไดแล้วก็อีกฝั่งนึงก็คือ
เป็นโลกหน้านะ ไม่ใช่โลกนี้
เป็นพื้นที่สไลด์ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปด้านบนกัน
เป็นทางลาดชัน
ก็สะพานที่เรามองด้านข้างเมื่อสักครู่เราจะไปสัมผัสกันที่ด้านบน
กระโดดก็เดินจ้า
ก็น่าจะเป็นสะพานเชื่อมต่อหรือว่าข้ามฝั่ง แล้วก็อาจจะได้เห็นทิวทัศน์ บนสะพานไปยังแล้วก็มองไปยังฝั่ง ปากน้ำนะครับ ด้านบนเป็นไฟเนาะ ก็เป็นสะพานขนาดเล็กนะครับ
ปิดทองไหว้พระกันเสร็จแล้วยังไม่หมดศรัทธา
นิดนึงด้านหน้าเราก็ จะเห็นภาพก็คือหอชมเมืองนะครับ
ก็ควรไปร่วม
ที่มองเห็นตัวเล็กๆนี่ก็คือหอชมเมือง
บุญกับคณะสงฆ์วัดพระสมุทรเจดีย์ ไปถวายสังฆทาน ไปสร้างกระเบื้องมุงหลังคา
ใช่
บอกไม่บอกพระไม่มีบารมีไม่ช่วย
ตอนนี้ประชาชนก็ตั้งถามกันว่าจะเอายังไง
ไปเข้าพิธีสวดนพเคราะห์ เสริมบารมีตามกำลังวันเกิด โดยคณะสงฆ์ของวัดพระสมุทรเจดีย์
ก็จะ
เดินเลยครับ ซ้าย
ก็ถ้าบูรณะเสร็จนะครับ
มือ
ตรงนี้ก็จะ เป็นแลนด์มาร์คหรือว่าแหล่งการท่องเที่ยวที่น่าสนใจอีกจุดหนึ่ง ซึ่งคุณ
เขาบอกกระเบื้องเครื่องมุงอยู่สูงหนา
บุญเลิศซึ่งก็อาจจะ ได้แจ้งหรือว่ารายงานให้หัวหน้าพรรคได้รับทราบเมื่อสักครู่นี้
มุงหลังคาอุโบสถปรากฏเห็น เป็นบุญสูงบุญส่งบุญล่มบุญเย็นบุญเห็นกันไกล ไปร่วมบุญกันได้จ้า เอารับดอกไม้จ้า
เราจะเห็นว่าชั้นล่างแล้วก็ชั้น2ชั้น3นั้นก็กำลังที่จะมีการปรับปรุงอยู่นะครับ ตรงนี้เรามองไปไกลๆเลยนะครับ ก็เป็นสะพานเหมือนกับ สะพานข้ามถนนทั่วไปนะครับ ก็ เป็นช่องทางที่เดินสวนกันได้แบบสะดวกสะดวก
อะไรนะเห็นวิวด้วย อ๋อเห็นอะไรนะองค์พระสมุทร
โอเค เดี๋ยวเราลงด้านล่างกันเลยนะครับ
ฝั่งนี้จะเล่นอะไร
ไม่แห้งเลย ตรงนี้โชว์เมื่อกี้ไหมเจ้าว่า นู่นนะปากเข้านู่นพอดีเลย
อ๋อระวัง
วันนี้แม่เสียงทีวีมากทุกคน เสียงทีวีที่จะล้มนะคะ
ระวังนะครับ
ระวังนะคะทุกคน
เอาผ้าเนี่ย มาไว้อันนี้ต้องบอกว่าตั้งแต่ปีที่แล้วแล้ว ผมก็ยัง วันนั้นที่คุยในเวทีประชุมแล้วก็ยังบอกว่าเราไม่ได้เรา
ถ้าถามว่าพรรคประชาชนมีนโยบายอะไรก็นี่ไง เขาทั้งแม่ครัวนะ
ที่พี่น้องจะได้เก็บสะสม เป็นสมบัติของตัวของครอบครัว หรือเป็นมรดกตกทอดสู่ลูกหลาน แวะชมกันก่อนครับ มวลสารดีพิธีเข้มขัง จากเกจิคณาจารย์ หลายรูปหลายองค์นะครับเนาะ ตอนนี้มาเปิดให้บูชาให้เช่า สีสุข ช่วยล่า
แวะชมกันก่อน โดย กรมการปกครอง เจ้าหน้าที่กรมการปกครอง ก็คือกำนันผู้ใหญ่บ้านสารวัตรกำนัน ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน นะครับ วันนี้มาทำหน้าที่กัน เปิดโอกาสพี่น้องสนับสนุนกันได้ นะครับ เพราะว่ารายได้ทั้งหมด จะนำไปช่วยเหลือเด็กยากจนเด็กอนาถาเด็กด้อยโอกาส และก็ช่วย ข้าราชการ
ต่อกันเลยจ้ะ วางเป็นภาพสีส้มถือว่าเป็นเกณฑ์แล้วนะวางไว้ได้เลยนะคุณโยมนะ แล้วหันพนักงานกับคนฉลาดแนะนำให้หันช้าๆหันเร็วๆเดี๋ยวปลิวยอกไม่ได้เที่ยวนะโยมนะ อาตมาภาพขออนุโมทนาบุญกับญาติโยมทุกท่านนะที่สละทรัพย์ปัจจัยส่วนตนมาในพานบูชาครูนี้เนอะจบงานนมัสการองค์พระสมุทรเจดีย์แล้วเราจะไปร่วมทอดกฐินด้วยกัน4วัดเป็นสำนักปฏิบัติธรรมใหญ่3แห่ง ทั้งยังไปถวายภัตตาหารแก่ครูบาอาจารย์ผู้ได้ปฏิบัติ
ก็สักการะองค์พระสมุทรเจดีย์จบแล้วแล้วก็กราบพระ ด้านในนะครับ วันนี้เดี๋ยวเราก็ กลับมายังจุดเปลี่ยนรองเท้า
เก็บดอกไม้แล้วเดินตามกันเลยจ้า รถจะได้ไม่ติด รองเท้านะครับ ตะกร้าไหนว่างใส่ตะกร้าได้ใส่เลยจ้า เพื่อความสะดวกของทุกคนอย่ารองเท้า ใส่ตะกร้าไหนก็ช่วยกันดูไว้ว่าของเราอยู่ตะกร้านี้แหละ ตอนมารับคืนก็ง่าย แล้วก็เป็นระเบียบเรียบร้อย ห้ามมาถอดความฝางทางเข้าออกจ้ะ เพราะว่าพื้นที่มันแคบ แต่แล้วตรงนี้แหละเคยเกิดอุบัติเหตุมาแล้ว เหตุมันเกิดที่นี่ ไม่ใช่เกิดที่สอนอ เพราะว่าคนสูงอายุนี่ เยอะบางทีก็มาเนี่ยกลางคืนนี่แหละ คนสูงอายุมาก็ร่างกายมัน ไม่ค่อยเต็มที่ สายตาก็เป็นต้อเนื้อบ้าง เป็นต้อกระจกมั่งต้อลมมั่ง มองชัดมั่งไม่ชัดมั่งสะดุดเข้าก็จะเกิดอุบัติเหตุ เพราะรองเท้าของท่านคู่เดียวแท้ๆล้มกำมังหน้าตามคูงาตรงนี้เลย นะครับก็จะมีตะกร้า บริการให้พ่อแม่พี่น้องได้ใส่ จัดระเบียบกันเองจ้า รับรองไม่หาย6 คืนผ่านไปแล้ว ยังไม่มีใครจ้างทนายมาฟ้องร้องเรื่องรองเท้าหาย
ประกาศสมาชิกนะครับ บัตรนะครับเรามีพนักงานเก็บเป็นส่วนตัวนะเบอร์ใครเบอร์มันนะครับ ตั้งรถก่อนนะครับค่อยส่งบัตรนะฮะ ด้านหน้าครับก็มาด้านหลวงสาวสวยครับไม่ได้เกิดแต่ร่วมสนุกกันไปครับรอบใหม่ครับก้าวเข้ามาครับ50 บาทสองที่ได้ครับสองคนส่งบัตรหนึ่งใบครับ เวลาจะได้ทุนครับ ต้องนั่งก่อนครับเข้าไปส่งบัตรนะฮะ รอบใหม่เต็มตัวจากคุณละคร9กบาท50 บาท2ที่นั่งตั้ง2คนส่งบัตร1ไปครับ ไม่ต้องรอรถก่อนรถไฟดับนะฮะ สแกนฝั่งขวาครับเงินสดฝั่งซ้ายฮะ
มาถึงจุดนี้ก็เริ่มที่จะเหนื่อยแล้วเนาะแต่ว่าเป็นจุดที่มีเครื่องเล่นมากมายเช่นกันนะครับ ไม่ว่าจะ เป็นจุดชิงช้าสวรรค์นะครับจุด
ไปว่ากันว่าไปเอง
ตรงนี้ก็
รับนี้เพิ่มความเร็วความแรงให้ครับ ตามสนามซิ่งเอาไว้ครับธรรมดารอบนี้
โอเควันนี้เราก็ได้พา
ว่า อะไรเอง
มาเที่ยวงานนะครับเที่ยวงานปากน้ำเที่ยวงานพระสมุทรนะครับ
ด้านหน้าครับพี่บัตรมีตัวครับก้าวขึ้นยืนรอข้างบนแล้วข้างบนยืนรอได้ครับสนามว่า
กับสส ประชาชนนะครับก็
ขยับเข้ามานะครับ
จะได้เห็นบรรยากาศนะครับ
ขอท้ายเตือนด้านหน้าด้วยนะฮะสมาชิกฮะ
ในความเป็นกันเองเห็นบรรยากาศในการเที่ยว งานกาชาด
มีบัตรก้าวขึ้นยืนรอข้างบนเลยครับ
นะครับไม่ว่าจะเป็นการทำบุญ การ
ไม่ทันรับนี้จอดป้ายขอบคุณมากครับอย่าลืมเช็คของไปค่าด้วยนะโทรศัพท์มือถือและเป๋าตังค์เก็บขึ้นไปให้หมดนะครับต่อให้มาทีมงานมารับผิดชอบนะฮะ
ซื้อการหาอาหารซื้ออาหารทานนะครับในระหว่าง การเที่ยวชมงานและก็การได้เล่นของเล่น
รอบใหม่ครับมีบัตรเวียนตัวก้าวขึ้นมาเลยครับเรียนเชิญครับ
ในงานด้วย
ว่าไงสมาชิกครับรอบนี้ครับมีบัตรในมือก้าวลงมาเลยครับ
มีพี่น้องประชาชนที่เจอแล้วก็
ก้าวขึ้นมานะรอบนี้ฮะ
ขอถ่ายรูปด้วยนะครับ ตอนนี้เราเห็นว่า ซื้อบัตรกันอีกแล้วนะครับน่าจะเข้าไปเล่น รถกันด้านในด้วยนะครับ
เอาว่าไงด้านหน้ามีบัตรก้าวขึ้นมาเลยครับไม่ได้เกิดตายครับ สิ่งลำดับเป็นการทุกรอบฮะ ก้าวขึ้นมาเลยครับด้านหน้าครับ ด้านหน้าครับขอทางเลยครับหน้าห้องขายบัตรครับขยับขยายนะครับ ขอทางกันหน้าห้องขายบัตรด้วยนะครับพี่สาวพี่ชายฮะ มีบัตรก้าวขึ้นมานะครับรอบนี้ครับ ก้าวขึ้นมาครับรอบนี้ครับสมาชิกครับ นั่งเลยฮะนั่งลงเลยครับค่อยจ่ายบัตรครับ ทางซ้ายยังว่างครับด้านขวายังว่างครับ ไว้ครับ ชาวบทครับ เช็คบัตรไว้สุดหล่อครับคันเดียวสุดท้ายครับด้านซ้ายมือสมาชิกครับ หนึ่งเบอร์สุดท้ายคันเดียวครับด้านซ้ายมือสมาชิก เพลงครับไปลุย ขาขวาอย่างคันเร่งแช่ครับ โชว์ เฮ้ยเฮ้ย ขาขวาเหยียบคันเร่งครับขาขวาเหยียบ อับชายตามเบอร์11ครับเท้าขวาเหยียบคันเร่งนะเท้าขวาเหยียบครับ รถเราเป็นคันเร่งทุกคันนะครับไม่เหยียบรถเราไม่วิ่งนะครับต้องเหยียบคันเร่งด้วยครับ รถติดซ้ายหมุนขวาติดขวาหมุนซ้ายครับคันเร่งเหยียบแช่ครับ รอบใหม่เต็มตัวจากผู้ละคร9ประมาณ50 บาทของที่นั่งด้านสองสมบัติหนึ่งไปครับ ก้าวเข้ามาแล้วมีเพื่อนเพื่อนมีแฟนชวนแฟนครับ กับความมันบนลานเลยกับทีมงานจูนี่บางซี่คาฮะ ครับคืนที่7ครับคืนนี้ครับ ว่าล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 า ทุ
ในขณะนี้ไม่ทราบว่าคุณเท้งอยู่ตรงไหนแล้วประมาณกลางๆนะครับ คุณเท้งคุณฟ้านะครับ
เข้าเวิร์กพอยต์ครับ เอาว่าไงดูบอลเบอร์7ครับเท้าหัวยังไม่ได้แช่หมุนพวงมาลัยไปวงกลมครับจนกว่าเราจะเดินหน้าครับหมุนไปเรื่อยๆครับ
ส ไอก็ฉายเดี่ยวเลยนะครับ
รอบใหม่เต็มตัวจากคุณละครไว้นะครับก้าวเข้ามาครับ
ก็ถือว่าเป็นการรีแลกซ์แล้วก็ได้ปลดปล่อยเนาะ เพื่อที่ เป็นการพักผ่อนนะครับ หลังจากที่ทุกคนก็เครียดกับภารกิจในสภากันแล้วนะครับ ก็ถือว่าเป็นวันพักผ่อนอีกหนึ่งวันนะครับ แล้วก็จะได้เจอสสเหล่านี้อีกในสภาในอีกหนึ่งบทบาทนะครับ
ท่านที่ตัดป้ายขอบคุณมากครับอย่าลืมเช็คของมีค่าด้วยนะโทรศัพท์มือถือและเป๋าตังค์เก็บขึ้นมาให้หมดนะครับตกไปครับที่แล้วไม่รับผิดชอบนะฮะ
จบแล้วนะครับเดี๋ยวเราโอเค
รอบใหม่ครับพิมพ์ผ่านเป็นตัวก้าวขึ้นมาเลยครับเรียนเชิญครับ เอาว่ากับสมาชิกครับพิมพ์ผ่านก้าวขึ้นมาเลยครับ เอาว่ากันด้านหน้าครับปี8 9ขึ้นมาครับรอบนี้สมาชิกครับ ด้านหน้าครับตรงกลางยังว่างครับตรงกลางครับ สลอครับขี่รถไปด้านหน้านะสลอ 5 คันสุดท้ายครับด้านหน้าว่าครับ5 คันสุดท้าย เดี๋ยวไปรอคอยครับสมาชิกรอบนี้ครับ บาทหนึ่งไปได้ละ2 คนครับราคา10 บาทครับ
น้องหมูเด้งนะครับ <laughs> หมูเด้งของจริงเลยครับก็ น่ารักมากนะครับ
เพิ่มเติมรับอีกทีฮะหน้าตัวยังพอยังพอ มีบัตรซื้อเลยว่าไง พี่รับด้วย
ตรงนี้ก็เป็น
ของวางได้ครับสาม
จุดจำหน่ายตั๋วนะครับเข้าไปน่าจะ
สองฟังลงไปของวางได้ไม่หายไม่หาย
เป็น
วางเลยฮะ
ปีจริงเนาะ
บัตรซื้อเลยสลอยจ๋ารับด้วย
ไม่แน่ใจว่า <laughs> จะมีสสเข้าไปชมด้านในกันหรือไม่ ตรงนี้ก็คือสาวน้อยตกน้ำนะครับ
รับอีกทีเพิ่มเติมรับอีกที
ก็คาดว่าตกน้ำกันมาหลายรอบแล้ว เพราะว่าทุกคนก็ตัวเปียกปอนกันนะ
พร้อมแล้วรอบนี้ไม่มีเดินทางได้ฮะ ดึงล็อกเข้าหาตัวเลยฮะพร้อมเดินทางไปรอบนี้ฮะ
ตรงนี้ก็เป็นไวกิ้งอีกจุดหนึ่ง
รับเพื่อนสมาชิกมาด้านหน้าซื้อมารอคอยเลยรอบใหม่ พากันไปไหนพากันไปไหน
เรามาตรงด้านหลัง
หรือจะแวะตรงหลวงพ่อโตหลวงพ่อโต ครู คุ้มภัย ของวัดบางพลีใหญ่ใน นะครับ แวะเข้าบูชากันเลยถ้าชอบใจ ติดต่อสอบถามเจ้าหน้าที่
ขอบคุณครับ ตรงนี้ก็คือ องค์พระสมุทรเจดีย์นะครับที่ เราได้มาวันแห่ผ้าแดง
เดินในกันเลยจ้า
นะครับหรือว่าขบวนแห่ผ้าแดง
เดินติดชิดในกันเลยครับดอกไม้
ก็คือเอามาห่มพระ
ระวังไฟธูปไฟเทียนกันเด้
องค์พระเจดีย์ตรงนี้นะครับ
อ
ให้ชมกันนิดหนึ่งนะครับกับด้านบนนั่นก็คือ
ระวังนะครับ
ผ้าแดงที่เอามาห่ม
น้ำตาเทียนมันจะกระเด็นรถกัน
ในวันเปิดงานวันแรกนะครับ โอเคตรงนี้เดี๋ยว จะมีการถ่ายรูป
เอารับดอกไม้